สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาดูความเปลี่ยนแปลงของ JFIN นะครับ สังเกตว่า Stochastic นะครับตัดขึ้นมาได้อยู่ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ แล้วถ้าเรามาดูที่ อาร์ เอส ไอ นะครับ มีการยกโลหนึ่งครั้งนะครับ ยกโลครั้งที่สอง ตรงนี้ก็มีโอกาสย่อนะครับ ย่อสักสองแท่งนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อ สังเกตว่าทุกครั้งที่ลงมาแตะด้านล่างของเส้นคู่ขนานนะครับ ก็จะมีการกลับตัวตามสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ และ Stochastic นะครับ ตามที่เคยได้บอกในคลิปก่อนหน้าครับว่าทุกครั้งที่ย่อนะครับ แล้ว Stochastic นะครับ เว้นระยะห่างในขาขึ้น แสดงว่ามีแรงที่จะขึ้นต่อไปนะครับ ดังนั้นตรงนี้เมื่อลงมาที่ด้านล่างของเส้นคู่ขนานนะครับ แล้วก็ Stochastic นะครับ มีแรงในการขึ้นต่อไป แล้วก็มีการย่อนะครับ
แมลงว่า
ยกโลอยู่สองครั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะยกโลอีกครั้งหนึ่งแล้วขึ้นเหมือน
เลิกแล้ว
กราฟก่อนหน้านี้นะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาจุดเข้าจุดออกนะครับว่าถ้าเรายอมขาดทุนได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็อยู่ด้านล่างนี้ เราก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าลองวัดดูนะครับ ถ้าขึ้นมาถึงจุด
ดาวมา
แนวต้านแรกก็ ยี่สิบ นะครับ ถ้าขึ้นไปถึงแนวต้านที่สองนะครับ ก็มีโอกาสได้ถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือถ้าเป็นการกลับตัวจริงๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาตรงนี้นะครับ ไฮเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้ก็ลองพิจารณานะครับว่าเราสามารถรับการขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูนะครับ โอเคครับ ขอให้โชคดีนะครับกับการเทรดในแต่ละไม้ครับ สวัสดีครับ